สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ยินดีที่ได้พบเจอยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆท่านนะครับ วันนี้หมอจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ในพลังงานของไพ่ Random นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะจบลงจริงๆไหมนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และหมอตัวจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาในทุกๆวันก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะจบลงกันจริงๆไหมนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสาร การทักทายความห่างไกล มันเหมือนการที่เราห่างไกลกันต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณกับเขาอยู่เคียงข้างกันในเส้นทางเดินที่ไม่มีกันแล้ว ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ระยะทางหรือความห่างไกลทำให้เขาคนนั้นกำลังตกตะกอนแห่งความคิดว่าในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลั้งผิดไปกับคุณกับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดพลาดไปในอดีตที่ผ่านมานะ หรือการที่คุณกับเขาอาจจะมีพลังงานไพ่การที่มีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจในเรื่องมุมมองในเรื่องความคิดกันบ้างนะ มีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆ เป็นพลังงานไพ่การกลับมาเห็นคุณค่าในตัวของเราเอง มีพลังงานไพ่ความมั่นคงในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่มอบใจมอบความรู้สึกมอบสิ่งดีๆให้กับเขา ในวันนี้อาจเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังรู้ว่าในสิ่งที่ขาดหายไป คือความรู้สึกที่รัก ความรู้สึกที่ผูกพัน ความรู้สึกที่ห่วงใยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Six of Pentacles เป็นไพ่แห่งการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน หรือความช่วยเหลือ หรือความเท่าเทียมและความยุติธรรม มันเหมือนต่างฝ่ายต่างให้กับความรู้สึกและให้ใจด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความเชื่อใจด้วยความไว้ใจด้วยความเชื่อมั่นนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ความเบื่อความไม่ได้ดังใจ หรือมีพลังงานไพ่การที่ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนในวันที่ไม่ได้พบในวันที่ไม่ได้เจอในวันที่ไม่ได้เห็นหน้าคุณเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวดีๆในวันนั้นที่เขาเคยทำให้กับคุณและเขากับคุณเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มและความรู้สึกที่ห่วงใย ในวันหนึ่งที่เขาหมดรักในวันหนึ่งที่เขาหมดใจเราก็สุดที่จะรั้งเราก็สุดที่จะยื้อเราเป็นฝ่ายที่ปล่อยมือจากเขามามันเหมือนกับการที่เรายังไม่ได้หมดรักแต่เราหมดแรงกับความรู้สึกกับสิ่งที่เราทำเพื่อเขาคนนั้นในวันนั้นมันอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจกับเราบ้างแต่ในเส้นทางเดินมันเป็นประสบการณ์แห่งชีวิตที่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะครับเป็นพลังงานไพ่ Three of Wands นะเป็นพลังงานไพ่การที่ในวันนี้เป็นฝ่ายคุณที่เดินในเส้นทางเดินของคุณเป็นฝ่ายเราที่กำหนดในเส้นทางเดินมีฝ่ายเขาที่กำลังแอบสืบการแอบส่องการแอบมองเขาอยากมีเขาคนนั้นเป็นฝ่ายที่เดินร่วมในเส้นทางเดินเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนในเส้นทางเดินนี้ไม่มีเขามันเหมือนฝั่งเขาเป็นฝ่ายที่แอบหวังเล็กๆหรือแอบหวังที่จะได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับหัวใจและความรู้สึกของคุณว่าคุณยังพร้อมให้อภัยหรือคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้นที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่ามีคนที่อยากขอโทษมีคนที่อยากขอคืนดีเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles คุณเป็นคนที่รักใครยากคุณได้รักแล้วคุณพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกๆอย่างให้กับเขาคนนั้นเป็นไพ่แห่งการที่ความห่วงใยการ support การเกื้อกูลการดูแลในเรื่องจิตใจและความรู้สึกซึ่งกันและกันคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกเขาจะแคร์กับความคิดเขาจะแคร์กับสิ่งที่เขาจะพูดออกมาว่ากระทบจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ The World คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุดนะประสบการณ์การเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเข้มแข็งทำให้เราเติบโตขึ้นเป็นไพ่แห่งการ move on เป็นวงกลมหรือคนคนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่วนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเราไม่อยากเจอกับสิ่งเดิมๆกับพลังงานเดิมๆกับสิ่งที่เขาทำให้เราไม่ไว้ใจกับสิ่งที่เรามีประสบการณ์แล้วเราอ่านความรู้สึกของเขาได้ในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังได้รับผลแห่งการกระทำและได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขามีไพ่ของ King of Cup ราชาถือถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ถ้วยแห่งสายน้ำหัวใจดวงนั้นที่ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นกลับมาเห็นค่าในวันนี้หรือเป็นฝ่ายเราที่ขอหัวใจของเราคืนมาเป็นพลังงานการที่เราดูแลตัวเองมากขึ้นการรักตัวเองมากขึ้นก่อนที่จะรักใครสักคนหนึ่งการที่รักตัวเองการที่เราไม่อยากที่จะเสียใจและความเจ็บปวดอีกแล้วในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่กำลังดูถึงสถานการณ์ของเขาคนนั้นที่กำลังกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ว่าเขาจะทำให้เราไว้ใจหรือทำให้เราเชื่อมั่นในคำพูดคำจาของเขาหรือเปล่าการที่จะเชื่อมั่นในคำพูดคำจาการกระทำและคำพูดตรงกับการกระทำตรงกับความรู้สึกตรงกับจิตใต้สำนึกคำพูดออกมาจากแววตาที่จริงใจแววตาที่อบอุ่นของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ 4ไม้เท้าการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตเขาอยากลงหลักปักฐานกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากมีความมั่นคงในเรื่องครอบครัวด้วยกันหรือเขากำลังสร้างความมั่นคงเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวของเขาว่าเขาสามารถดูแลคุณได้หรือการที่เราต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลหรือต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะเฉลียดการเดินทางมีคนที่อยากเดินทางพบเจอกับคุณนะมีคนที่อยากไปหาคุณหรือเป็นพลังงานการที่เราได้กลับมาปรับความเข้าใจเราได้กลับมาพูดคุยเราได้กลับมาเคลียร์ใจการลดพลังงานให้ความโกรธความโหการใช้หัวใจและความรู้สึกที่พูดออกมาจากความรู้สึกก้นบึ้งของหัวใจของเขาตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองในวันที่ห่างไกลคิดถึงคุณมากโหยหาคุณมากนะครับเป็นพลังงานไพ่การกินไม่ได้การนอนไม่หลับหรือเป็นไพ่การที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณเขาอยากให้ความฝันของเขาที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นความจริงในสิ่งที่เขาจะ มาเผชิญหน้ากับคุณนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราจะได้กลับมาเผชิญหน้ากันได้กลับมาพูดคุยได้กลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำผิดในอดีตที่ผ่านมาโอกาสที่มีไว้ให้คนแก้ไขไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัวหรือเป็นพลังงานไพ่เราก็ยังลืมเขาคนนั้นไม่ได้เราเหมือนยังมีความเป็นห่วงเขาคนนั้นอยู่นะมันเหมือนมีการที่จะตัดใจจากความรู้สึกที่รักความรู้สึกที่เป็นห่วงความรู้สึกที่แคร์ใจมันคงยากในความรู้สึกแต่กาลเวลาและวันเวลาจะทำให้เราดีขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่การสอบสวนการตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดมาและมันมีคำตอบของมันอยู่แล้วเป็นพลังงานไพ่การเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเองเป็นครั้งที่สองหรือเปิดโอกาสให้กับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ไอติมัสนะครับเทพเจ้าแห่งการทำนายการอย่างรู้ในอนาคตคุณเป็นคนที่คาดการอะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่รู้ในอนาคตที่เราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินแห่งโชคชะตาด้วยตัวของเราเองนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่เอราวานนะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีนะเป็นพลังงานไพ่การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาไต่ต่อการกลับมาตกตะกอนแห่งความคิดในตอนนี้ของเขามันเหมือนไฟที่รุ่มร้อนมันเหมือนการที่เขาจะกลับมาไขว่คว้าโอกาสที่ได้อยู่กับคุณนะตอนนี้ในความรู้สึกของเขาเขายังตัดจบจากคุณไม่ได้มันอาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังมีเรื่องราวค้างคาใจ ในสิ่งที่เขายังไม่ได้ทำเพื่อคุณในการเริ่มต้นที่จะทำอะไรสักอย่างให้กับคุณบ้าง ในสิ่งที่ขาดหายชดเชยวันเวลา และสิ่งที่ขาดหายไปในความรู้สึกของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot นะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากัน เป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่ในเส้นทางเดินเนี่ยมีเรื่องราวมากมาย มีปัญหามากมาย มีความไม่เข้าใจ มีความขัดแย้ง ในตอนนี้เขากำลังแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำผิดกับคุณไว้ ในสิ่งตอนนี้เขาอยากแก้ไขให้เขาเหมือนเคลียร์ในทุกๆเรื่องเคลียร์ในทุกๆอย่าง เพื่อที่จะกลับเข้ามาชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์กับคุณนะเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแหงนมองดูพระจันทร์ที่เงียบเหงาความรู้สึกช่างโดดเดี่ยวความรู้สึกที่อ้างว้าง ในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาว ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณอีกแล้ว เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากมีคุณเป็นคนที่เคียงข้าง เขาอยากเป็นคนที่มีคุณเป็นคนที่เคียงคู่กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ Ten of Wands Ten of Wands นี่คือพลังงานไพ่ความทุ่มเทความตั้งใจ เป็นพลังงานไพ่การที่ ใช้ความ ทุ่มเทของตัวของเขาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุ่มเทในสิ่งที่เขาตั้งใจในสิ่งที่เขามุ่งมั่น หรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังทุ่มเทในเรื่องการงาน ไม่มีเวลาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่มีเวลาที่ได้มาพบเจอคุณ แต่ตอนที่เขา อยู่ในความคิดของเขา คุณอยู่ในความคิดของเขาอยู่ในตลอดเวลา ในสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากจะทักทาย อยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสารข้อความมาหาคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Ten of Swords เป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวด ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว มันเหมือนความรู้สึกของเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกิน วันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่า วันที่อยู่ห่างไกลกับคิดถึงและโหยหาคนที่เคยรัก คนที่เคยแคร์ คนที่เคยห่วงใย The Emperor เป็นพลังงานไพ่ชาวเมษธาตุไฟ เป็นพลังงานไพ่ความมีอีโก้หรือคนที่มีอีโก้ คนที่ปากแข็ง คนที่ไม่ยอมพูดออกมาจากความรู้สึกกลัวเสียฟอร์ม ในสิ่งที่เขาจะพูดออกมา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังลดอีโก้และพูดถึงความรู้สึกของเขาออกมาอยู่ในตอนนี้ เขาอยากทำเพื่อคุณ เขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมความรักอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความผูกพัน ความพัฒนาการ การแอบหึง การแอบหวง มีคนที่หวงคุณหนักมาก หรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดคุณไม่ได้ เป็นไพ่แห่งการกลับเข้ามาคราวนี้เหมือนเขาคลั่งรักคุณไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้ว มันเหมือนเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้ใจของคุณกลับคืนมา ที่จะได้ความรู้สึกของคุณกลับคืนมา แต่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คงไม่เหมือนเดิมแล้ว คงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ตาม เป็นฝ่ายเราที่ง้อ แต่เป็นฝ่ายเราที่นิ่งในตอนนี้ เป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนทุรนทุรายใจในตอนนี้ว่าจะทำยังไงที่จะได้คุณกลับคืนไปนะ มีพลังงานไพ่ ใน Wheel of Fortune นะครับกงล้อแห่งโชคชะตาเป็นไพ่ของดาวพฤหัสเป็นพลังงานไพ่ ความมีสตินะมีพลังงานไพ่สิ่งที่โชคชะตาและวันเวลาหมุนวนเปลี่ยนแปลงไปมีอารมณ์และความรู้สึกมันมีการที่เขาเคยหลงไปในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีพลังงานไพ่การใช้อารมณ์เหนือกว่าความรู้สึกในจิตใต้สำนึกของเขาในความเป็นตัวตนของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาสำนึกผิดอยากขอโทษคุณนะมีพลังงานไพ่โชคชะตาและวันเวลาที่เปลี่ยน หมุนวนย้อนในวันนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาแคร์คุณเขาอยากจะชดเชยสิ่งที่วันเวลาที่ผ่านไปอดีตที่ผ่านไปก็คงแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงเขาจะจบลงกับคุณในทุกห้วงวันเวลาเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกปัจจุบันที่เป็นปัจจุบันที่คุณกับเขาได้คุยกันในวันเวลาเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญนะมีพลังงานไพ่ใน7ถ้วยความฝันความหวังมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่กำลังฝันถึงคุณคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีความฝันและเคยมีความหวังสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำไปร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกเขาก็รู้นะว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดพลั้งไปในอดีตที่ผ่านมาในสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณไม่ได้เชื่อมั่นคุณไม่ได้เชื่อใจกับเขาแต่เขาจะทำให้ทุกอย่างมันเป็น ความเชื่อมั่นที่คุณจะเชื่อมั่นในตัวของเขาเองเขาจะพิสูจน์ในตัวของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Swords ความจริงความชัดเจนความลับที่ไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับก็กำลังที่จะเปิดเผยหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเคลียร์ใจ เคลียร์ทุกๆอย่างกับคุณนะยอมรับผิดในทุกๆเรื่องยอมรับผิดในทุกๆอย่างแต่เขาขอให้เขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะมีพลังงานไพ่ใน Four of Cups มีไพ่ของความเครียดความกดดันในวันที่ถอยห่างในวันที่เดินจากในวันที่จากลาเขาไม่อยากเห็นภาพคุณเดินจากเขาไปเขาไม่อยากลืมคุณนะมันเหมือนกับความรู้สึกที่เลือนลางจางหายไปตามห้วงเวลาในตอนนี้มีคนที่กำลังทุกข์ใจหนักคิดถึงแต่เรื่องของคุณคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆในวันนั้นที่เคยมีคุณนะคุณคือแรงผลักดันคุณคือคนที่เข้าใจในความรู้สึกเข้าใจในความคิดคุณคือคนที่แคร์เขาที่สุดในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่รักใครคือคนที่เป็นรักแท้สำหรับเขาในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกของเขาช่างเจ็บปวดในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเห็นในความผิดของเขาว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยกับเขาต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนี้เป็นพลังงานไพ่ความเป็นอิสระนะทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินเขาไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนโดยที่ไม่มีคุณนะเขาไม่อยาก ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่5เหรียญนะ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกลับมาพูดคุยกับคุณ เขาอยากทำให้คุณกลับมามีความสุขที่มีคุณกับเขาเป็นฝ่ายคุณกับเขาที่ทำร่วมกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ถ้วยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้ความเสียใจและความเจ็บปวดตกอยู่ที่ตัวของเขาเอง ทำเองผิดเองเสียใจเองทุกข์เองเศร้าเอง ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าความผิดและความพลัดพรากภาครักแห่งความรู้สึกในตอนนี้มันเจ็บปวดเพียงไหน ในวันที่เขาคิดถึงคุณแปดถ้วยแงนความคิดถึงหรือเขากำลังฝากความคิดถึงให้สายลมช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกัน หวนกลับหวนคืนในความรัก ในความสัมพันธ์คุณกับเขายังมีใจที่ผูกพัน ยังมีจิตที่ผูกมัด เหมือนค่ำคืนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่และโหยหาคุณหนักมาก คุณกำลังสัมผัสถึงความรู้สึกของเขาในตอนนี้ นะ อาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังอยากส่งข้อความทักทายติดต่อ ง้อขอคืนดี และอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาและให้เขา และตอบเขาด้วย เขาอยากรู้ใจคุณ เขาอยากรู้ความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ เขาอยากสื่อสาร อะไรมาหาคุณนะครับ Page of Wands นะ Page of Wands คือการที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึก เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตื่นรู้กำลังคิดได้ อยากกลับมาเริ่มต้น คนที่มีหัวใจและคนที่มีความรู้สึกที่รักและจริงใจในความรู้สึกซึ่งกันและกัน คุณคือความรู้สึก คุณคือหัวใจ คุณคือคนที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่เคยทำให้คุณไว้ใจในวันนั้น แต่เขาจะกลับมาทำให้คุณไว้ใจเขาในวันนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการทักทาย การติดต่อกลับมา Six of Pentacles นะ การช่วยเหลือการดูแลซึ่งกันและกันนะ ตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาทำเพื่อคุณช่วยเหลือคุณดูแลกัน ต่างฝ่ายต่างเข้าใจ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจในความคิดความรู้สึกซึ่งกันและกัน การที่ใช้วันเวลาและการใช้ ทั้งความรักความสัมพันธ์ การเกื้อกูลและการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Ten of Wands นะ Ten of Wands คือพลังงานไพ่การกระทำในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำเพื่อคุณในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกช่าง ในตอนที่เขาผ่านมาเขาจะทำทุกสิ่งที่เขาได้กระทำไว้กับคุณเขาจะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการกระทำด้วยมือของเขาในตอนนี้เขาจะแก้ไขในตัวของเขาเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน3เหรียญ3เหรียญคือการเฝ้ารอคือการรอคอยการติดต่อการทักทายในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเฝ้ารอคอยโอกาสรอคอยจังหวะรอคอยโอกาสที่ได้พบเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ในสิ่งที่เขาขาดหายไปเขาคือคุณเป็นคนที่เดินในร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกันกับเขานะเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่ของเขา The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีคนที่อยากมองตากับคนที่รักกับคนที่แคร์เขายังผูกพันกับคุณอยู่สายตาที่เข้าใจสายตาแห่งความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจเขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาอยากพบเจอคุณเขาอยากทำเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะมีพลังงานไพ่ Ten of Cups คุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีคุณคือความ เติมเต็มและความห่วงใยนะครับ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยเขาอยากได้หัวใจตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมา take care คุณมากขึ้นหรือการที่เขาเปลี่ยนจากคนเก่าเป็นคนใหม่ที่รู้ใจคุณเขาจะทำให้เขารู้ใจของคุณให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการอะไรเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะหาสิ่งที่คุณต้องการและสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีเพื่อให้กับคุณในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Two of Cups นะมีพลังงานไพ่การที่ได้กลับมาดูแลใจและการกลับมาช่วยเหลือ Two of Cups คือความรักและความจริงใจความรักออกมาจากความรู้สึกคุณกับเขาเหมือนหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดความรักความสัมพันธ์รักที่ กลับมาพบเจอกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ